สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้มามาชมทีมงานหนังทวีชัยภาพยนตร์นะครับผมโรงงานชาวพนักกิจครับผม โอ้ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกา ประมาณ ยี่สิบ นาทีเองครับผมรถหนังมาแล้วครับผม ติดตั้งโจจะเสร็จแล้วครับเร็วมากครับผม ก็วันนี้อยู่บ้านกระสังนะครับตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ตอนนี้ผมก็มาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะคืนนี้เจอกันครับ บรรยากาศช่วงดีเจนะฮะสนุกหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะวันนี้นี่ครับผมเท่าแก่อยู่ตรงนี้เอง อ่ะเดี๋ยวเอารถไปจอดอู้สาวสวย <laughs> นะฮะน่ารักจังเลยเอ๊ะทำไมเจ้าชู้แท้เหลา อ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะครับการติดตั้งของหนังครับอยู่ฝั่งนี้ครับพี่น้องไป เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผม วันนี้มากับรถ ที เอฟ อาร์ แรงนะครับ วันนี้ไม่มีไม้กันสั่นครับโอ้เท่าแก่อยู่นู่นครับผม แจ๋วเลยอ่ะ นู่นครับเท่าแก่จะอยู่ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการติดตั้งครับผมวันนี้ หันจอเข้าหมู่บ้านเลยนะครับผม จอน่าจะขนาด สิบหกไม่สิบหกก็สิบแปดนะครับผมวันนี้ อ๋อเสร็จแล้วครับผมนี่จอเร็วมากครับผม ตู้ก็ลงได้สองแถวแล้วตอนนี้ แจ๋วเลยนะ นี่นะครับโอ้เครื่องฉายก็ลงเสร็จแล้วครับผมชุด power นี่ครับผมเอารถเสียบเข้าอย่างนี้เลย ตั้งกันง่ายๆเลยครับตั้งโจก่อนนะฮะ มาแต่เช้ามากทีมงานนี้ ร้อนไหมร้อนไหม ฮะอากาศดีไหม สวัสดีครับสวัสดีครับเย็นสบายเลยบ่ <laughs> ร้อนตับเล็บครับไม่ต้องห่วงวันนี้ <laughs> เสียงดังสุดยอดเลยครับผมทีมงานนี้นะฮะรับประกันครับเบียดข้างละยี่สิบสี่ใบครับผมกระเตื้อแน่นอน นี่ครับผม ฝั่งนี้ลงตู้ครับนี่รถหน่วยครับสิบล้อสวยๆเลยครับ โอ้ นี่มีแต่ทีมงานอู้นะอยู่ฝั่งนี้นี่มีแต่ขี้เกียจ <laughs> ได้อะไรกินกันน่ะนะ ปากกาโชก ฮะ <laughs> ไหน มากันกี่คนนี่
เก้าคนวันนี้
ร้อยตำรวจบูธล่ะ คุมเครื่อง อย่า เป็นไอ้หนุ่มเครื่องไฟ แล้วไม่ล่ะได้เอามาไหม หรือว่าอยู่นู่นถ้าอยู่นู่นเดี๋ยวผมเอาไม้ชัวร์ผมมา
ไม่ไม่ ไม่เอามามา บางคนก็ชื่อไม่ลอยมาแล้ว
อ๋ออาจารย์บอลเขามีไม้ลอยแล้ว
เราก็พูดของเราแหละเนาะ
<laughs> เนาะใช่ไหมอ๋อไม่เป็นไรละผมดีเจอนาถาไปหาข้างหน้าเอา <laughs> โอ้ใครโทรมาเนาะนี่ตัดสายก่อนเด้อนะครับ เออเออ เออ ได้ข่าวว่าจะได้สองคืนไม่ใช่นี้เออถอดรองเท้าด้วย <laughs> กี่เม็ดนี่สิบแปดหรือสิบหก สิบแปด ส่วนผ้าจอเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งจะขึ้นได้ขนาดไหนใช่ไหม นี่นะครับผม ตอนนี้เบสลงได้หนึ่งสองสามลงได้สิบสองใบแล้วครับผม ยังเหลืออีกสิบสองใบ นี่นะครับบรรยากาศวันตรงนี้วันก่อนจำได้ไหมครับที่ผมพามาถ่ายวันนั้นนันทวันลงตรงนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคิวของทีมงานทวีชัยภาพยนตร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวีโก้ในส่วนของลากเครื่องปั่นไฟมานะครับผม ทีมงานนี้จะใช้รถทั้งหมดก็รถลากเครื่องปั่นไฟหนึ่งคัน รถขนเครื่องเสียงหนึ่งคันแล้วก็จะเป็นในส่วนของรถหน่วยหนึ่งคัน นะครับผมใช้ทั้งหมดสามคันนะครับผม นะฮะนี่นะฮะติดตั้งเสร็จแล้วตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีครับผมนะฮะจอจะเสร็จแล้วนะครับเหลือช่องสุดท้ายแล้ว นะครับทำงานแต่เช้ามากนะครับสำหรับทีมงานนี้ นะฮะร้อนเราก็ เพราะว่าถ้ามาแต่เช้านี่เราไม่ต้องเร่งรีบนะฮะค่อยเป็นค่อยไปได้นะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของคุ้มพลังนะฮะที่ทาง ทวีชัยภาพยนตร์ได้ใช้นะครับผมวาด เทอร์โบประดิษฐ์เจริญซาวครับพี่น้องครับผมเออนะเสียงกล่าวเอาวอเทคห้าพันขับ แหลมใช้ L สองพันสี่ งานนี้รับประกันครับไข่สะเทือนแน่นอนครับพี่น้องนะฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมร้อนๆเลยครับไม่ต้องห่วงครับผม สายสัญญาณต่างๆนะฮะ เก็บมาให้ชมครับผมนะหนังกลางแปลงอีสานใต้บ้านเรานะครับผมงานบุญงานบวชงานอะไรต่างๆนะครับบ้านเราจัดได้หมดนะครับงานแต่งเคยเอาหนังไหมไม่แน่ใจนะ <laughs> ยังไม่เคยเจอนะใช่ไหม นะครับนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายลำโพง โอ้ power อยู่บนรถแบบนี้สะดวกสบายเลยครับมาถึงโจทย์ ล่ำได้เลยครับพี่น้องนะแก้วเลยอ่ายาวไปยาวไป ตอนนี้เตรียมที่จะเอาตู้ลำโพงลงต่อนะครับผม ถอยไปละ ร้อนมากครับวันนี้รับประกัน ตับแลบเลยครับ ร้อนไหมร้อนไหม <laughs> โอ้ <laughs> บอกเลยว่าไม่ครับผมเออ เลิก ร้อนจริงๆ มีงานมีการเรียกใช้ได้นะครับวันนี้ลงจอใหญ่ขนาดสิบแปดเมตรนะครับผม นี่นะฮะเสร็จเรียบร้อยครับทางด้านจอ ตอกสลงตอกสลิง เหล็กดามนี่ด้านหลังนี่ใช้ทุกตัวเลยนะครับนี่ ดามทุกตัวเลยนะครับผม ยึดแบบแน่นหนาเลยครับ เจ๋วเลยเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลย แจ๋วเลยครับผม อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันไม่ยาวจนเกินไปพอประมาณนะครับ